สวัสดีครับพี่เสือ
สวัสดีครับวันนี้พี่เสืออยู่ที่ Dinosaur Kingdom
ใช่นะครับทุกคนวันนี้พี่เสือนะครับอยู่ที่ Pattaya Dinosaur Kingdom นะครับวันนี้เนี่ยเรามานะครับส่งท้ายการท่องเที่ยว Dinosaur Kingdom ของเราที่นี่นะเพราะว่า
วันสุดท้ายว่าเขาจะย้ายไปที่ใหม่แล้วแต่อยู่ที่นี่
ใช่เขาจะย้ายไปที่ใหม่นะทุกคนนะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าเขาจะย้ายไปที่ไหนเนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาส่งท้ายกันนะทุกคนนะอ้าวโอเคก่อนอื่นเลยอย่าลืมเลยนะครับ
อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ช่องเสือเข้าป่าด้วยนะครับ
ไปเลยโอเคอย่าลืมกด subscribe กดไลค์คลิปนี้ให้ช่องเสือเข้าป่าด้วยนะครับทุกคนโอเคถ้าเราพร้อมกันแล้วเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปกันเลย โอ้โห มาวันนี้นะครับเรามี ภารกิจอยู่ภารกิจหนึ่งนะครับก็คือการมาพบเจอกับ Meet and Greet นะกับไดโนเสาร์เคลื่อนที่ได้สี่ตัวใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
ทีเล็กจับปวดสี่ตัว
ใช่ไหมใช่ไหมอะไรนะอะไรจอมป่วนนะ
ทีเล็ก
ทีเล็กจอมป่วนสี่ตัวโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอทีเล็กจอมป่วนนะครับทุกคนเดี๋ยวในเวลานี้เราไปเดินเที่ยวกันเลยดีกว่าครับ เฮ้ย เฮ้ยอาร์เจนติโนซอรัสร้องกันทุกคน เว้ย สวัสดีอาร์เจนติโนซอรัส โอ้โห วาย <laughs> ทุกคนได้ยินเสียงนะไปพี่เสือนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปในโซนอาณาจักรสัตว์กินพืชนะครับทุกคนไปกันเลย พี่เสือพ่อว่าพ่อเจอ พ่อเจอไดโนเสาร์นี่มาดูนี่มาดูนี่ พ่อเจอไดโนเสาร์ตัวหนึ่งนะครับอยู่เกาะอยู่บนนี้นะครับ ตัวนี้คืออะไรอะลูก
แต่ก่อนเราเคยตรงนี้แล้วมันมีไดโนเสาร์ขยับได้แบบ
เฮ้ย
มันวิ่งหนีเราไปเลย
นี่คืออะไร
ไว้ไฟ
เควสซันโคแอตลาสหรอ แล้วเขามาทิ้งลูกเขาไว้ตรงนี้ทำไมเนี่ยโอ้โหทุกคนเดี๋ยวเราไปหาแม่เควสซันโคอยู่ข้างในดีกว่าครับทุกคนไปกันเถอะ พี่เสือเขามีป้ายบอกด้วยเขาบอกว่า attention Brachiosaurus ahead เขาบอกว่าให้ดูระวังข้างบนดีๆนะ Brachiosaurus มันอยู่ข้างบนเฮ้ย โอ้เจ้า Brachiosaurus ตัวนี้ยักษ์ใหญ่นะครับยักษ์ใหญ่ อ่า
ระบายสีเขาเขา
ยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะ
ที่นี่เขาเขาจะเขาไม่กิจเขาจัดกิจกรรมได้เยอะขึ้นเลยนะ
กิจกรรมอะไรครับ
กิจกรรมระบายสี
อ๋อมีมีกิจกรรมเยอะขึ้นใช่ใช่เนี่ยนะทุกคนมีกิจกรรมที่ให้ระบายสีภาพได้นะครับมีกิจกรรมที่นี่ไง รถไฟที่พี่เสือไปเห็นมานะครับทุกคนอ่าพี่เสือเคยนั่งแล้วนะครับ แล้วก็มีอะไรล่ะ มีไวกิ้งใช่ไหมมีไวกิ้งอยู่ตรงนี้นะครับแต่ในระหว่างที่เราเดินไปนะครับนี่ เจ้าแบรคิโอซอรัสอีกหนึ่งตัวกำลังกินอาหารอยู่นะทุกคนเราไม่กวนเขาดีกว่าไปกันเถอะ พี่เสือเดินเข้ามาข้างในเจอ
ลูกไป
หุย น่ารักมากเลย <laughs> อันตรายนะทุกคนห้ามเข้าใกล้นะ อุ้ย น่ารักมากอะ ลูกของใคร อ๋อแบรคิโอซอรัสนะครับ อ่าตัวแม่เขาอยู่ด้านขวาเราด้วยตรงนี้นะ นี่ตัวแม่อยู่ด้านนี้นะทุกคนอันนี้ตัวลูกสองตัวเฮ้ย เราเจออีกตัวหนึ่งแล้วนะ เราเจอกับสเตโกซอรัสนะครับเอ้า พี่เสือ พี่เสือ โปรดให้ทางข้ามสเตโกซอรัสแต่ว่าเขามีป้ายนี้นะทุกคนอันนี้คือ ช่วงสุดท้ายก่อนเขาย้ายนะ ใครอุ้มน้องได้ให้กลับบ้านไปเลยฟรี ไหน ไหนเนี่ยเหรอ ตัวเนี้ยเหรอ พี่เสือลองไหม ลองไหม อุ้มได้ไหม <laughs> ตัวเขาใหญ่กว่าพี่เสือขนาดนี้ใครจะอุ้มได้ล่ะทุกคนเออแต่ถ้าใครอุ้มได้นะทุกคนครับมา challenge กันได้เลยใครอุ้มน้อง
อาจจะเป็นเจ้าแบคทีเรียตัวนั้นก็ได้นะ
กลับบ้านได้ ไม่ได้ดิ <laughs> แต่ว่าพ่อเห็นว่ามันมีตัวหนึ่งที่ร้องอยู่ นี่ นี่สเตโกซอรัสนะทุกคน โอ้โห เจ้าสเตโกซอรัสตัวนี้นะครับเขาก็ ยกคอขึ้นมานะครับคอยดูพี่เสืออยู่นะตอนนี้นะ อ่า โอ้โห ไปไปกันต่อเถอะครับทุกคน นะครับ นี่อันนี้เป็นรายละเอียดนะโอ้ยนี่ไงเขาขยับจริงๆด้วยอ่ะ เฮ้ย ตอนนี้พี่เสือก็เดินมาสู่อุ้ย <laughs> พี่เสือพี่เสือตกกระจายเลย ไทรเซราทอปนะครับทุกคนพี่เสือว่า ไทรเซราทอปตัวเนี้ย จะมีไซส์เท่าตัวจริงไหม พี่ ใช่ไหมเท่าตัวจริงนะเพราะว่าเพราะว่าที่เขาบอกเอาไว้ว่า ไทรเซราทอปนะครับมันมีขนาดเท่ากับตัวจริงเลยนะทุกคนนะ ดูดิถ้ามันเท่าตัวจริงอ่ะพี่เสือยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้สิถ้าเท่าตัวจริงนะ พี่เสือก็ตัวจิ๊ดเดียว <laughs> นี่เขาเขาบอกนะครับว่า
เฮ้ยทีเล็กทีเล็ก
นี่ ขนาดโตเต็มวัยนะประมาณ เจ็ดถึงเก้า เมตรซึ่งมันก็คือไซส์นี้แหละทุกคน อ่าไทรเซราทอปไซส์นี้แหละนะครับเอาเหมือนเดิมเลยนะทุกคน
ก็ได้
ใคร อุ้มน้องได้ให้กลับบ้านไปเลยฟรี
แล้วเหรอเนี่ย
อะไรนะ
อีกแล้วเหรอเนี่ย
เอาไหม เออไม่เอาเหรอ <laughs> เอาไปจัดแสดงที่บ้านสงสัยเราจะต้องพังผนังบ้านนะลูกเลย
แสดงที่บ้าน ทำไมอ่ะ
<laughs> โอเคโอเคข้างในอะลูกนี่อันนี้คุณพี่ทีเล็กเรานะเฮ้ยขยับด้วยอะ เฮ้ยพี่ทีเล็กเราขยับแล้วอะ
เขาบอกว่า โตขึ้นมันอันนี้อายุอันนี้คือโตอันนี้คือคน
นี่นี่ อ่าคือคนตัวแค่นี้
ร้อย
ความขนาดโตเต็มวัยเขาคือ สิบสองถึงสิบสามเมตรนะทุกคนก็คือไซส์นี้แหละ
โอ้
นี่แหละ โอ้โหไป ข้างในมีอะไรครับ ไปดูกัน
ระวังระวัง
เอาทุกคน ระหว่างเดินเข้ามานะ เราก็เจอกับ เควสซันโคแอตลาสตัวตัวอะไรนะตัวพ่อตัวแม่นะตัวลูกอยู่ข้างหน้านะครับ นี่ ตัวพ่อตัวแม่อยู่ตรงนี้เลย ไปดูต่อกันนะครับหุยมีหลายตัวทุกคน นี่ เควสซันโคแอตลาสนะครับนี่ นี่โอ้โห นี่ไงอยู่ต้อนรับพี่เสือเลยนะครับ โหแล้วถ้าเกิดพี่เขาย้ายที่ใหม่ไปพี่เสือจะไปไหม
ไป
ไปไปไป <laughs> นี่นะครับเควสซันโคแอตลาสนะทุกคนเป็นไดโนเสาร์แบบบินได้นะครับที่ตัวโตนะ อันนี้ก็คือไซส์จริงเหมือนกันนะครับทุกคนนี่อันนี้เขาอยู่ในเวิร์กของเควสซันโคนะ ก็จะเยอะเลยนะครับนี่ทุกคนเยอะมากมายนะครับ พี่เสือแล้วตัวนี้ล่ะ นี่ พาคีไรโนซอรัสนะครับ มีกติกาเดิมอีกแล้วทุกคน กติกาคือใครอุ้มน้องได้เอากลับบ้านไปเลยฟรีโอ้โห พี่เสือสงสัยเราจะต้องหาผู้ช่วยแล้วเรามายกกันดีกว่าเอากลับบ้านสักตัวไหม
รู้แล้ว
<laughs> รู้แล้วรู้อะไรรู้อะไร
กลับบ้านตัวไหนต้องเป็นตัวนั้นแหละ
ตัวไหน
ตัวนั้นไง ตัวเล็กเข้าบ้านได้
อ๋อ เหรอแล้วเนี่ยมาจุงก้า
ตัวเล็กเข้าบ้านได้
เจ้ามาจุงก้ายังอยู่เหมือนเดิมนะทุกคน นี่ มาจุงก้าซอรัส
ระวังไดโนเสาร์เขาห้ามยื่นมือเข้าไปให้มาถึงกล้ากิน
อ๋อ เฮ้ยอันนี้อันนี้อยู่ใกล้มากเหมือนเดิมนะครับทุกคนครับ
ไดโนเสาร์
นี่มาจุงก้าซอรัสนะครับทุกคน โอเค แล้วพี่เสือว่ามีอะไรอีกไหมถ้ามีอะไรต่อเดินไปทางนู้นกันเถอะครับไป เฮ้ย ไดโนเสาร์ตัวนี้ คือสยามโมซอรัสสุธีธรณีนะครับเป็นไดโนเสาร์ไทยตัวหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมอ่าแต่เสียงดังมากเลยทุกคนพี่เสือถึงกับ หนี <laughs> โอเคทุกคนไปงั้นเดี๋ยวไปกันก่อนนะสยามโมไปแล้วนะครับ โอเคสยามโมตอบรับแล้วเรียบร้อย
อ๋อ อันนี้ก็อันโลเหรอลูก
เอ้ามีอีกตั้งเยอะใช่ไหมพี่เสือ
อีกตั้งเยอะ
โอ้โห
คืออะไรคืออะไรอันโล
ตัวอะไรเนี่ย
อันโลซอรัส
อันโลซอรัสนะครับทุกคน อืมเจ้าอันโลซอรัสตัวนี้หน้าตาคล้ายๆกับอันนี้เลยอะ
อ่ะทำไมอันนี้ไม่ใช่
คาโนอะ คล้ายๆคาโนเนาะ อ่าแต่ว่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่อันโลซอรัสนะครับเพราะว่าแขนดูแขนดิ ใช่ไหมแขนมันยาวแขนมันยาวกว่าคาโนแขนสั้นนะครับ และในเวิร์กนี้เป็นเวิร์กของไดโนเสาร์สายพันธุ์กินพืช ถูกไหมครับ อ่าสายพันธุ์กินพืชนะอันดับแรกเราเจอกับ พาราเซตามอน
พาราซอโลโลฟัส
อ้าวไม่ใช่เหรอ
อุ้ยเขามีตัวเล็กด้วย
พาราซอโลโลฟัสนะทุกคนดูสิ
อุ้ยมีตัวเล็กด้วยอ่ะ
หู มันตัวโตเนาะแล้วมันก็มีตัวกระจิตลิด อุ้ย สวัสดีหุยมีเสียงมีเสียงนักล่า นักล่ามาจากไหน เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้อันนี้โดโดเจอที่
เฮ้ยพาราหนีกันเถอะ พาราหนีกันเถอะหนีกันเถอะหนีกันเถอะไปพี่เสือไปเร็ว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 มาเจอตัวนี้ครับ โอ้โห ตัวนี้คือเฮ้ยอันนี้ตัวตัวที่พี่เสือไม่น่ารู้จักนะ โคลิโทซอรัส อืมโคลิโทซอรัส
โฮลิโทส
เนาะไม่รู้จักเนาะเป็นไดโนเสาร์ที่มีโหนกด้านบนเหมือนกันนะครับ
อุ้ยบอโตสลัด
อ่า อะไรนะ
บอโตส
อ้าวโปโตเซราทอป มาอยู่ตรงนี้นี่เอง
เขาคล้ายๆไอ้ตัวที่เราเจอล่ะ
คล้ายๆกับชื่ออะไรนะ
โดโลเลส
โดโลเลสใน Jurassic World
เออแต่น่าจะไม่ใช่หรอก
เออทุกคนดูดิ
คล้ายๆนะแต่
คล้ายนะคล้ายนะคล้ายโดโลเลสนะ เออเฮ้ยเขาบอกพยักหน้าเขาบอกใช่ใช่ผมเองแหละผมเองแหละ
ไม่ใช่
เอ้าตัวนี้บอกไม่ใช่ไม่ใช่ผมหรอกเฮ้ยเฮ้ยแค่เหมือนเฉยๆผมเหมือนเฉยๆ <laughs> โอเคโอเค เอาไปไปงั้นเราจะตีต่างว่าคือโดโลเลสนะครับไปกันเถอะครับทุกคนไป พี่เสือตัวอะไรเนี่ยสเตโกหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
อ่าแต่ว่าตรงนี้เขามีชื่อนะครับทุกคนชื่อของเขาคือ วูโรซอรัสคล้ายๆกับสเตโกซอรัสนะครับ น่าจะเป็นตระกูลเดียวกันนะครับ ด้านนี้ลูก ตัวนี้เนี่ยมันคือไดโนเสาร์ที่ดุร้ายชื่อว่า
ทอรัส
คาโนทอรัสนะทุกคน ทักทายพี่เสือซะแล้ว นี่
ตัวนี้ใช่คาโนทอรัส
พี่เสือ ตัวโตเกิน ความโตเต็มวัยของเขาคือ เจ็ดจุดห้า เมตรนะทุกคน
คาโนทอรัส
อ่าคาโนทอรัสใช่เลยลูก อ่าเนี่ยโตสูงสุด เจ็ดจุดห้า เมตรซึ่งก็น่าจะเข้ากับตัวจริงแหละครับเล็กกว่าไดโนเสาร์ที่เป็น T-Rex นะครับอ่า โอเค
แต่มีความฉลาด
ก็บรรยากาศยังดีอยู่เลยนะล่มรื่นเหมือนเดิมนะครับ อ่านี่อันนี้อะไรเนี่ย น่าจะเป็นตระกูลเซราทอป ใช่ไหมเทราซอปซิก นี่ อ่าแต่เขามีชื่อนะทุกคนนะ เขามีชื่อให้ด้วยนะครับก็ถือว่ามาเรียนรู้ไดโนเสาร์นะครับ อ่าชัชโมซอรัสนะครับอ่าชัชโมซอรัสนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นนาซูโตเซราทอป นี่นาซูโตเซราทอป เป็นแบบนี้เลย อ่าด้านนี้ อลาโมซอรัสโอ้โหคอมันใหญ่มากเลยอ่ะทุกคนเหมือนนักกล้ามเลยอ่ะ โอ้โหแต่ตัวเขาจะลายๆเหมือนไดโนเสาร์ไอ้เหมือนอะไรนะเหมือน
อันนี้มันของจริงเลยนะเนี่ย
ทำไมรู้ว่าเหมือนของจริงอ่ะ
มันขยับคอได้
เอามาขับคอยขยับคอยได้ด้วย
ก็ขยับได้เหมือนจริงมาก
นี่ล่ะ เพนตาเซราทอป นี่เพนตาเซราทอปนะทุกคน สวัสดีคุณเพนตาเซราทอปตาสีส้มโอ้โหสไตลโคซอรัสไม่อยู่แล้วแท่นหายไปแล้วนะครับแต่ตัวนี้คอสโมเซราทอปนะครับคอสโมเซราทอปนี่นะครับโอเคก็ถือว่าสนุกนะฮะทุกคนนี่มีตรงนี้ด้วยคามาร่าซอรัสนะทุกคนเดินไปหาเขาหน่อยอ้าวพี่เสือพี่เสือจะทะลุฉากเหรอนี่ <laughs> สวนไดโนเสาร์พัทยาทะลุฉากออกมาเลยเออคามาร่าซอรัสนะทุกคนอันนี้โอ้โหพี่เสือเจอเจอกันบ่อยนะครับเจอกันบ่อยโอเคไหมไปพร้อมจะเข้าไปที่
อุ้ยเขามีก้ามด้วย
เออเขามีกล้ามด้วยอ่ะพร้อมจะเข้าไปที่อ่า mini zoo ยังครับไปกันเถอะครับไป
อายีราฟ
อ่าเดินเข้ามาตรง mini zoo นะก็จะมีบ่อขุดไดโนเสาร์นะครับพี่เสือมาขุดให้ทุกคนดูแล้วนะกลับไปดูคลิปกันได้เลยนะครับมีนกอีมูอ่ามีนกอีมูนะครับอยู่ตรงนี้เนาะ
เขาเอายีราฟออก เขาเอายีราฟออกไปแล้ว ระวังเขาจิกตา
อ๋อต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาอ่ะเปิด open เลยเราต้องอยู่ห่างจากกรงนิดนึงนะครับนี่นกอีมูนะครับใกล้ชิดมากๆใกล้ชิดมากๆทุกคนโอเคเอามีอะไรอีกมีอะไรอีก
อันนี้
มีเป็ด
เป็ดกาบกาบ
อ้าวเป็ดก้าเป็ดหรือห่าน
อุ้ย
ห่านแอฟริกัน
โต๊ะ
นะครับนี่คือห่านแอฟริกันสวัสดีคุณห่านคุณจะเหมือนกับอันนี้หรือเปล่านะ
อ๋อห่านหัว
เออคุณน่าจะเหมือนกับชื่ออะไรนะไม้หนีบผ้าของพี่เสือใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะไม้หนีบผ้าเป็นเป็ด
อ๋อ ห่านหัวสิงโตตัวสีขาวห่านแอฟริกันตัวสีน้ำตาลนะครับทุกคนนี่นี่อันนี้ห่านแอฟริกันนะครับทุกคนอันนี้นี่เขาให้เรายกห่านกลับไปได้เลยไหม
ไม่ได้ไม่
ไม่ได้นะทุกคนไม่ได้อ่าแล้วก็ยังมีตรงนู้นนะครับมีกวางมีหมูนะครับที่เราสามารถไปให้อาหารได้เพิ่มเติมด้วยนะครับทุกคน
เบ้
โอเคไปเดินไปต่อเลย
ฟัง
พี่เสือลงเพาะพันธุ์อาหารไดโนเสาร์ <laughs> เอาแสดงว่าคุณกวางพวกนี้คุณเสร็จไดโนเสาร์แน่นอนหรือเปล่าตอนนี้เนี่ยกวางเขาก็น่าจะขนย้ายไปบางส่วนแล้วนะทุกคนตอนนี้เหลืออยู่สองตัวนะครับทุกคนครับอ่าใครที่สนใจก็มาให้อาหารได้นะทุกคนพี่เสือจัดการไปเรียบร้อย
ไม่พูดมาเมมซี
ปลา มาเมมซีซอรัสใช่ไหม
ใช่หรือไม่
โอ้โหเจ้ามาเมมซีซอรัสมันมีลักษณะเป็นยังไงลูกใช่ตัวที่หางมันยาวๆไหมใช่ไหมเนี่ยคอแต่คอเขาว่ายาวแน่ๆลูกเต็มเลยเนี่ยคอยาวเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าเขาจะหางยาวด้วยหรือเปล่านะครับเนี่ยมาเมมซีซอรัสนะครับทุกคนดูความยาวของเขานะความสูงเนี่ยสูงที่ สามสิบถึงสามสิบหก เมตรนะครับอ่ายาว สามสิบหก เมตรนะครับแล้วก็สูงเนี่ย สิบแปดถึงยี่สิบ เมตรโอ้โหสูงมากนะลูก เยี่ยมเลยอ่ะ อ่าโอเคครับตอนนี้ก็รวมๆนะแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับไดโนเสาร์อะไรนะพี่เสือ ไดโนเสาร์จอมซ่าอ่าไปกันเถอะ พี่เสือเห็นยัง พี่เขามาแล้วใช่ไหม เฮ้ยเขามีชื่ออะไรบ้างนะพี่เสือชื่ออะไรนะครับ ชื่อพี่โซพี่จูพี่อะไรก็ไม่รู้อ่ะนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสี่ตัวที่ว่าเขาหน้าตาเป็นยังไงพี่เสือเคยเห็นแล้วแหละตัวหนึ่งนะครับทุกคนครับ อ้าวนี่ตัวแรกนะทุกคน โอ้โห โอเคครับ เฮ้ย <laughs> มาแล้ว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 สองตัวแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเขามีเสียงด้วยนะลูก <laughs> พี่เขามีเสียงด้วยนะ เออเฮ้ยอันนี้ทีเล็กเขียว เฮ้ยทีเล็กย่องมา เฮ้ยอันนี้เขาย่องมา ทีเล็กเขียวอ่ะ เอามีทีเล็กเทาด้วยเหรอลูก เฮ้ย เท่มากเลยอ่ะ นี่ทีเล็กเทา เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว พี่เสือเสร็จแน่สี่ตัวเลยโดนแน่ สวัสดีครับ เออ โอ้โหแจ๋วเลย เป็นไงพี่เสือ รวมตัวกันแล้วเสียงดังไหม <laughs> กลัวไหม ไม่กลัวไม่กลัวนะครับไม่กลัวโอเค อ่า โอเคโอเคนี่นะครับทุกคน มีตัวสีน้ำตาลใช่ไหม มีตัวสีเขียว แล้วก็มีตัวสีเทานะครับทุกคนครับ นี่ แล้วก็สุดท้ายนี่ ตัวนู้นเลยนะครับ มีขนมีขนตัวมีขนนี่ โอเค โอ้โห โอ้โห เอาแล้วพี่เสือกำลังจะ เอาไปใส่ปากตัวสีอะไรเลือก อ่ะเขียวไปไปไปเดินไป เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ไปแล้ว <laughs> เอาดิ ไอ้ดิ นี่ให้ไปแล้วครับทุกคนโอเค เว้ย <laughs> โอเคเจ๋งมากเลยลูก เยี่ยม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  โอเค วันสุดท้ายนะครับทุกคนเด็กก็จะเยอะนิดนึงนะโอ้โหอ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอเค เว้ยมันปิว อ่ะ
หันหน้ามา
ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหม
three two one
ใส่ได้ไหม
เดี๋ยวช็อตโตกิกกี้ช็อตโต
โอเคเรียบร้อยไปกันเถอะขยับไปเร็ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราใส่แล้วไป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 โอ้ยตัวเขียวเท่มากเลยทุกคน อือ <laughs> นี่อ่ะตัวนี้อ่ะเอาไหม นี่ <laughs> ไปพี่เขากลับกันแล้วบ๊ายบาย นี่เขากลับกันแล้ว เอาพี่เสือส่งเขาเลยนะเนี่ย อ่าปิดท้ายเลยพี่เสือบ๊ายบายพี่เขาก่อนนู่นตัวนู้นเลยโอเค บายบ๊ายบายครับ see you see you ที่ใหม่นะครับ <laughs> โอเค โอเค อ้าวไป ตังล่วงแล้วไปพี่เสือ <laughs> ไป ของเราก็เรียบร้อยนะครับเป็นยังไงบ้างวันนี้ เป็นไงบ้างครับ ได้มาเจอกับสี่ตัวเป็นไงบ้างดีไหมดีเลยไหมแล้วพี่เสือไปทำอะไรกับพี่สี่ตัวเขาบ้าง
เต้น
ไปเต้นหรอไปเต้นยึกยึกกันนะ มันไม่ใช่ท่าเต้นเลยลูกมันเหมือนกับพี่เสือโดนโดนมดกัดอะกึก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 อะ <laughs> โอเคแต่ก็สนุกใช่ไหมลูกโอเคนะครับก็เดี๋ยวเรารอนะครับว่าเขาไปตั้งที่ไหนเนาะแล้วเดี๋ยวพี่เสือพาเพื่อนๆไปชมสถานที่แห่งใหม่ของไดโนเสาร์อ่า Pattaya Dinosaur Kingdom กันนะครับงั้นวันนี้เอาไว้เท่านี้เนาะพี่เสือเนาะอ่าเอาไว้ที่นี้นะครับงั้นวันนี้สวัสดีครับทุกคนครับไปแล้วบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย